เอาละเว้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ย
อยากมีบ้างกลัวเสียเปรียบ
กลัวน้อยหน้าใช่ป่ะ
เออกลัวน้อยหน้า แล้วต้องเอาขาวด้วยนะ
<laughs>
สีอื่นมีสวยๆไม่เอา
Test test สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ที่ Harajuku อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเราจะมาทานแพนเค้กที่เขาร่ำลือกันว่าอร่อยที่สุด เราก็จะไปลองดูว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่านะฮะ
แต่ย่านนี้โอโมเตะเซนโดะก็เหมือนแบบกินได้หมดอ่ะ ทั้งเส้นคือแบบของกินเก๋ๆ เสื้อผ้าเก๋ๆเดินได้ยาว
เมื่อกี้เราเห็นราเมงอยู่ข้างหลังนะฮะ แต่ว่ายังยังไม่ได้เข้าไปทานนะ เราจะไปทานแพนเค้กก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกินราเมงแล้วกลับมาแพนเค้กก็จะกินไม่ไหวเห็นเขาบอกว่าต้องต่อแถวต่อคิวด้วย
เรียน น่าจะต่อแหละ เพราะว่าเราเห็นหลายๆร้านต่อหมดเลยขนาดไอ้ร้านไอ้ร้านเมื่อกี้ป๊อปคอร์นอ่ะที่เรา
กาเลต
เออกาเลตก็ต่อบุหรี่ยังต่อคิวเลย
เออ ผมไม่ ไม่น่าเชื่อไอคอสอะที่มันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าอะร้านมันยังไม่เปิดนะ ยังมีคนต่อคิวแบบประมาณสัก หกเจ็ดคนน่ะ คือโอ้โห ขนาดบุหรี่ยังต้องต่อคิวเลย จริง ๆ แล้ววันนี้เรา plan ว่าจะไป yokohama นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากความเหนื่อยล้าสะสมที่เราเที่ยวมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยทำให้เราคิดว่าเราไป yokohama แล้วเราจะเที่ยวไม่ค่อยสนุกก็เลย
พักดีกว่า
พักแล้วกัน ตอนนี้เรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาตึกนี้ครับ พิมพ์ถ่ายรูปเอาไว้ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะตั้งแต่แรก แต่ว่าตึกข้างหน้าเนี่ยเป็นกระจกแบบล้วนๆนะ นักท่องเที่ยวชอบที่จะมาถ่ายรูปกันนะครับ
เนาะชอบมาโพสต์
อ้าวยังไม่เปิดอ่ะพิมพ์ เอ่อคือว่าก็ suppose ว่ามันต้องอร่อยนะ คนต่อคิวลงมาชั้นหนึ่งอ่ะ
แล้วคนในร้านก็เต็ม
นี่เราดีนะมาสิบโมงครึ่งร้านมันเปิดแปดโมงครึ่งนะ ร้านบิลส์เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมกับพิมพ์แนะนำนะฮะ
โอ้ไหม
โอ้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 อร่อยใช้ได้เลย แนะนำแพนเค้กนะ
อ่าแพนเค้ก
เป็น original ของเขาไซรัปไม่หวานมากเออผมชอบตรงนี้นะพิมพ์นะ
ใช่ เขาก็จะมีเมนู healthy ด้วยเนอะพวกสมูทตี้ พวกแบบ
เออผมเห็นเขาเอาผักไปปั่นอะ
big breakfast อะก็จะเป็นอะโวคาโด
เจ๋ง มียาด้วยอ่ะ
ยาที่กินแล้วตัวเล็กใช่ปะ
เมื่อกี้ผมเล่นไอ้ข้างหลังนี้มานะครับโหแม่ง คือไม่คิดว่ามันจะแบบรู้สึกว่าสมจริงได้ขนาดเนี้ยลองดูข้างหลังดิ
เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะตั้งแต่แบบช็อตแรกที่มันปล่อยเราคือแบบกรี๊ดอ่ะเจ๋ง
เฮ้ยมันเจ๋งมันเจ๋งมากมันเจ๋งมาก พอตกลงมารู้สึกว่าเสียวจริงๆอะกำเก้าอี้แน่นเลยอะกรุงเทพก็มีร้อยหนึ่งอันนี้อันนี้ถูกกว่าหน่อยหนึ่ง
จะเล่นอยากจะเล่นตั้งหลาย อันนี้ให้สามร้อยเยน
สามร้อยเยน
เสยหน้าเมียเขาให้
ด้านหลังผมเป็น Tower Record นะครับ เป็นแหล่งขาย ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray นะฮะ ผมขอพูดอะไรนิดนึงแล้วกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็เป็นคนชอบฟังเพลงนะ แต่ว่าผมก็โหลดมาฟังนะครับ ซึ่งการที่โหลดมาเยอะๆเนี่ย มันก็รู้สึกดีนะ หูเพลงเราเยอะมากเลย แต่จริงๆแล้วเราฟังไม่กี่เพลงหรอก หรือว่าการโหลดคราวนั้นเนี่ย เราแทบจะไม่ได้ฟังเลยอะเราก็กลับไปฟังเพลงที่เราแบบชอบๆนะ แต่สุดท้ายมันไม่ได้อรรถรสอะซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็น ซี ดี ราคาแผ่นหนึ่งประมาณ สามร้อย ปลายๆถึง สี่ร้อย กว่าบาท เราก็ไม่อยากซื้อเพราะตอนนั้นเราก็หาตังค์ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วการที่เราจะไปขอ
เออ เฮ้
สุดยอด
ย
เมื่อประมาณสักปีที่แล้ว เอาใกล้ๆเลยนะ ปีที่แล้วเนี่ย ผมซื้อเพลงใน iPhone เชื่อป่ะ
มันไม่ได้แพง
เออ มันไม่ได้แพง เพลงหนึ่งมันประมาณสัก
เพลงหนึ่ง
สิบเก้า บาท แล้วเพลงสากลเพลงดีๆอ่ะเก้า
อ่ะ
บาทคือไม่น่าเชื่อว่า
เออ
เก้า บาท แล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อทั้งอัลบั้ม มันจะมี pre-order ซึ่งแบบ แปดสิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาทเงี้ย คือมันน่าซื้อมากนะครับ ตั้งแต่ผมซื้อมาก็ฟังทุกเพลงจริงอ่ะ
ก็ฟังบ่อยเออ
เราก็เลือกเพลงที่ชอบ
พี่ก็จะเปิดบ่อย
เราซื้อเพลงหนึ่งแล้วเราก็แชร์กันได้สำหรับ Apple
Family เออ
เออ มันเป็น Family Member มันก็แชร์กันได้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งอัลบั้มเราก็ซื้อ่เฉพาะเพลงที่ชอบ
ใช
อาจจะถูกกว่านิดนึงถ้าซื้อทั้งอัลบั้มนะ แต่ว่าถ้าคุณเลือกเพลงที่ชอบมาสักเพลงหนึ่ง หรือว่า สี่ เพลงใน สิบ เพลง มันก็จ่ายถูกกว่ากันอยู่ดีผมก็แนะนำให้ซื้อของแท้ละกัน
อืม อ่า
เพราะมันไม่ได้แพงมากจริง
หลังจากโหลดมาเยอะมาก
ๆ เราเป็นเหยื่อการตลาดอีกแล้วครับ เราเห็นว่าอะไรน่ารักเนี่ย เราเห็นว่าอะไรน่ารักเนี่ยเราก็เดินเข้ามานะ เพียงแต่อันนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะสองพันที่รักมานี่แล้ว ทำอะไรอ่ะ
มันคือโยเกิร์ต 限定のオイコスのはい、ありがとうございます。
ได้ของฟรี
โอ้โยเกิร์ตกำลังหิว
ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้
<laughs> โอ้ยสวยเลยนะเนี่ย
ของฟรีมีเหลือเราสองคนจะพลาด
<laughs>
ลองชิมดีว่าอร่อยเปล่า
ไม่มันแบบหนุกๆดี อุ้ยที่รักมันเจ้มจน
เฮ้ยมันเป็น ลองกินดิลองกินสิ
นี่ นี่เห็นปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อย ญี่ปุ่นนะ เวลาเขาจะออกผลิต
น้ำลายออกปาก
เวลาเขาจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรมานะ เขาจะลงทุนแบบแจกจริงอ่ะ
เออเราไม่ได้แจกถ้วยเล็กๆนะ
แจกจริงแจกเต็มๆอ่ะ
แจกถ้วยเอ้ยไอ้โอ้โหพิมพ์คนคนคน ข้างในเป็นรสส้ม
ชิมหน่อยว่าส้มมั้ง
ไม่ธรรมดา
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. They're really saying, I love you.
ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ร้านนาเบโซนะครับเป็นบุฟเฟ่ชาบูนะฮะมื้ออาหารที่ไรนะพิมพ์บอกว่าเราต้องห่วงกระเพาะทุกทีเพราะของกินเยอะมากแต่สุดท้ายเรามาจบที่นี่นะครับก็มีเนื้อต่างๆนานานะครับนี่
กินหลายอย่าง
อันนี
อันนี้แบบเบคอน
้ อันนี้เดี๋ยวเราขอไปกินก่อนแล้วกันเพราะว่าวันนี้เราต้องกลับเร็วพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าไปดิสนีย์ซี
เช้า สี่
ไงถ้าใครชอบคลิปของเรานะครับช่วยกัน subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดระฆังตรงนี้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราในครั้งต่อไปครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่ดิสนีย์ซีครับ
เย้ กินเบคอน
จะโดนถ่ายตังค์ป่ะ
What a wonderful world.
พอละของเด็กของเด็กมานี่มามานี่